คราวนี้นะคะ เดี๋ยวน้ำจะพาเพื่อนๆมาดูอะไรนี่นะคะ อันนี้เป็นตัวเครื่องนะเพื่อนๆ คราวนี้นะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะมีเศษใบไม้นะคะ เวลาเราทำความสะอาดเนี่ย เราจะทำได้ไม่หมดเนาะ สิ่งที่ขาดไม่ได้นะคะเพื่อนๆ อ่า คือไขควงนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้นะคะ มันจะมีที่สำหรับ แกะออกมานะคะ นี่ค่ะ แกะออกมาแบบนี้นะคะ สองข้างนะคะ เป็น ตัวล็อกนะคะ น้ำก็เพิ่งแกะเป็นเมื่อกี้นี้แหละ เพราะว่าเครื่องมันติดนะคะ นะ เห็นไหมคะ จะมีตัวล็อกอยู่ด้านข้างสองตัวนะคะ หลังจากเสร็จเนี้ย เห็นไหมคะ เราจะขยับได้นะ นะคะ เราจะขยับได้นะคะ คราวนี้ นะคะ ด้านหลังเครื่องน้ำหมุนให้ดูเลยนะ จะมีตัวหมุนอยู่ตรงนี้นะคะ ถอดออกค่ะเพื่อนๆนะคะ นี่ค่ะ หมุนขึ้นนะคะ หมุนขึ้นจนหลุดออกมาเลยค่ะ เห็นไหมคะ เขาจะเปิดฝาได้นะเพื่อนๆ พอเขาเปิดฝาได้แบบนี้นะคะ เพื่อนๆเห็นอะไรไหม นี่ค่ะ นะคะ การทำงานระบบข้างในนะคะ เราสามารถเอาแปรงนะคะ เพื่อนๆ เขี่ยใบไม้นะคะ ที่ติดค้างอยู่นะคะ หลังทำงานเสร็จนะ เขี่ยออกนะคะ เพื่อนๆ อันนี้น้ำลืมพาแปรงมานะคะ เดี๋ยวต้องไปซื้อแปรงเนาะ น้ำก็จะเอาไขควงนะคะ เขี่ยให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่คือด้านในของการทำงานนะคะ เพื่อนๆ ทุกครั้งหลังใช้งานเสร็จนะคะ เราต้องมาเขี่ยเศษใบไม้พวกนี้ออกนะคะ เพื่อนๆ เปิดออกง่ายๆนะคะ น้ำเพิ่งเปิดเป็นเมื่อสักครู่นี้เหมือนกันนะเพื่อนๆ เพราะว่าใบไม้มันติดแล้วนะ ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ ก็แงะแกะเกาดูเลยค่ะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ จนรู้วิธี อ่านะคะ ที่จะนำใบไม้ที่มันติดตามนี้ออกนะคะ เพื่อนๆ ควรมีแปรงอันเล็กๆนะคะ เพื่อนๆ ไว้สำหรับ ปัดออกนะคะ เนี่ยค่ะ มันก็จะมีช่องเล็กช่องน้อยนะคะ ถ้าใบไม้สดเนี่ยมันจะติดเยอะนะคะ เพื่อนๆ เพราะว่ามันเปียกนะคะ ทางที่ดีควรเป็นกิ่งไม้แห้งนะคะ เปลือกมะพร้าวสับอะไรพวกนี้ที่มันแห้งๆนะคะ เพื่อนๆ การทำงานของเครื่องนี้ก็ถือว่ามันช่วยให้อ่าเราเบาแรงในสวนไปได้เยอะนะคะเพื่อนๆ เศษไม้กิ่งไม้อีกหน่อยเราไม่ต้องทิ้งแล้วนะคะ เอามาปั่นแบบนี้นะคะ เป็นปุ๋ยให้หมดนะคะ อ่านะคะ เสร็จแล้วเหมือนเดิมค่ะนะคะ มันจะมีตัวตัวล็อกที่เข้ากันตรงนี้นะ ก็ประกอบกับที่เดิมค่ะ นะคะ ใส่ตัวล็อกด้านข้างนะคะ อ่า นะคะ เสร็จแล้วก็หมุนนะคะ หมุนตัวนี้นะคะ หมุนสปริงกลับด้านเดิมนะคะ สปริงก็จะวิ่งไปหารูเกลียวของมันนะคะ เรียบร้อยค่ะนะคะเพื่อนๆ นี่คือหลังใช้งานนะคะ แล้วก็การทำความสะอาดนะคะเพื่อนๆนะคะ ไม่ยากนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปเริ่มหมักใบไม้กันนะคะ เดี๋ยวอ่าเช้ามาน้ำจะปั่นให้หมดก่อนนะคะ เพราะว่ากองใหญ่มากนะเพื่อนๆ